แอร์สมแอร์สวัสดีรูดี้โอเคค่ะ สวัสดีกันไป สวัสดีกันมา บุญที่ลุงมีมาหนุนด้านบุญรวมช่วยลุงป้าทั่วโลกใช่ มันเป็นมันเป็นบุญสัมพันธ์ วาระกรรมสัมพันธ์อ่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราเคยเวียนว่ายตายเกิดมากี่ภพกี่ชาติไง เราไม่รู้ว่าอดีตชาติเราเคยอะไรร่วมอะไรกันมา แต่ว่าพอดีว่าชาตินี้มันเกิดความพอดีที่มันต้องมาเวียนบรรจบกันตอนนี้เวลานี้ได้กลับมาช่วยเกื้อหนุนกัน รวมไปถึงไอ้ฝั่งที่โจมตีหาเรื่องอะไรลุงตอนนี้ก็คือ เจ้ากรรมนายเวรเก่าเช่นกัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเก่าแล้วเขาก็สานต่อกรรมใหม่มาเอาคืนด้วย แล้วก็จะเสอะสาสานต่อกรรมใหม่ของเขาด้วยก็เรื่องของเขา ลุงไม่สานต่อลุงดับอย่างเดียวจบอย่างเดียว ลุงอโหสิอย่างเดียว ลุงก็จบแล้วก็สบายที่ลุงไง คุณเนยออสตอรี่สวัสดีครับสมัยแอร์สวัสดีเนยออโอเคนะคะ สวัสดีกันไปสวยๆแบบแม่ยกสวัสดีครับ เหมือนที่สาวดอยไปดูตอนนี้นะ หลายคนที่เขาบอกว่า เดี๋ยวให้ถ้าถ้าถ้าชนะคดีอะไรแล้ว ฟ้องกลับเลย ฟ้องกลับเลยอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ต่างคนต่างความคิดก็ความคิดของใครของมัน เราก็เคารพสิทธิความคิดของเขานะ เราไม่ว่า แต่ถ้าเป็นความคิดสาวดอยนะสาวดอยว่า ถ้าถ้าคดีนี้จบไปแล้ว ลุงไม่ต้องฟ้องกลับหรอก ลุงอาโหสิกรรมอาโหสิกรรม แล้วก็จบเวรจบกรรมแค่นั้นแล้วมาทำมาหากินของลุงไปสบายสบาย เพราะว่าถ้าฟ้องกลับนี่โอ้โหไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะมันจะต้องต่อเวรกันอีกนะและไอ้คนที่จ้องจะเล่นงานนั้นก็เยอะนะ ไม่จบสักทีอ่ะมันก็จะหาเรื่องไม่จบไม่สิ้นอโหสิกรรมกันไป แล้วก็มาทำมาหากินแบบสบายๆชิวๆไปไม่ต้องมีเวรมีกรรมกับใครมีแต่สร้างบุญสร้างกุศล มีแต่เจริญรุ่งเรือง ตอนนี้เห็นไหมลุงชีวิตลุงป้าน่ะ ขนาดโดนซะยิ่งโดนเหมือนกับว่ามารมารไม่มีบารมีไม่เกิด มารยิ่งมาอันนี้ทับถม มันบารมียิ่งเกิดบุญกุศลก็ยิ่งเกิดแล้วลุงป้าเขาทำบุญอยู่ตลอดทำบุญอยู่ทุกลมหายใจเหมือนที่สาวได้พูดเมื่อวานเนี้ยแค่ลุงหายใจเข้าหายใจออก ลุงก็ได้สร้างบุญอัตโนมัติ แล้วก็ได้สร้างบุญกับสาวดอยด้วยเนี่ยสาวดอยเอ่ยถึงชื่อลุงป้าลุงป้าเนี่ยลุงก็ได้บุญละ <laughs> มีคนมาฟังไง มีคนมาฟังสาวดอยพูดถึงชื่อลุงพลป้าแตนเนี่ยลุงพลป้าแตนก็ได้บุญได้กุศลนะ ได้บุญได้ทำบุญกับสาวดอยไงกับช่องสาวดอยสตอรี่ด้วยใช่ไหม แล้วก็กับทุกๆช่องด้วย เอาล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ปิ้วปิ้วปิ้วแสงแดดมันอันนี้ละปะเราเปลี่ยนมุมนะ เดี๋ยวสาวดอยจะจะลงแล้วนะ ลงแล้วเด้อเพราะว่าตอนนี้สองชั่วโมงสิบเก้านาทีแล้วนะคะสำหรับวันนี้ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี สายบุญสายธรรม หรือว่าเพื่อนช่วยเพื่อนให้เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนกัลยาณมิตรธรรมทุกท่าน ที่เข้ามาอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ทั้งที่ออกไปแล้วแต่ก็ยังอยู่นะคะ ทุกๆท่าน สาวดอยกราบขอบคุณ และขออโหสิกรรมกับทุกๆท่าน หากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่สาวดอยได้พูดได้กล่าวออกไป แล้วมันอาจจะไม่ถูกต้องตรงธรรมหรือว่าไปทำให้หลายท่านอาจจะขัดหูขัดตาขัดใจ สาวดอยก็กราบขอขมากรรมและขออโหสิกรรมกับเพื่อนๆ และก็กัลยาณมิตรทุกๆท่าน นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะ และขอให้ทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดดีพูดดีทำดี ขอให้ไม่ติดขัดข้องคาในสิ่งใด และสว่างไสวตามองคุณบารมีโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์ไปด้วยกันตลอดกาล สาธุ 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 ลงบ๊ายบายนะคะอ่ะเดี๋ยวอ่านท้ายให้อีกหน่อยก่อนสมัยแอร์สวัสดีสวยๆนะคะ คุณชูเกียรติ ไม่เคยบวชพระครับ แต่เคยบวชเณร น้อยครั้งคิดจะบวชไม่สึกแต่มาอยากให้กลับมาเรียนต่อ ตอนชั้นประถมปีที่สามที่จังหวัดนครพนมอยู่ที่วัดป่าสุทาวาสกับหลวงพี่เพียร ท่านจำไม่ผิดนะครับ นานมาแล้วครับ อ๋อ ถ้าอ่านถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ คุณชูเกียรตินะ อ่านไม่หมด ชูเกียรติยังจำได้อีกเหรอจ้าวสันรูดี้เซลละอ่ะโอเค โอเค ลงแล้วนะคะทุกท่าน คุณน้อยมีบอกว่าหมุนเหรอ พอจำได้ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราแว่นไปช่องอื่นต่อสาวดอยขอลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะทุกๆท่านแล้วเจอกันใหม่ ไลฟ์ต่อไปวันไหนไม่รู้ยังไม่รับปาก <laughs> ไม่อยากกะเกณฑ์กะเกณฑ์อะไรทีไรไม่เป็นตามที่อันนี้ทุกทีบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวบันทึกไฮไลท์ก่อน